ฉันบอกเลย
โรงเหล็กแห่งความทรมานทำไมมาเกิดกองกันตรงนี้คะงงมาก
ฆาตกรเกาหลีนะ
ฆาตกรถือมีดนะ
จริงเหรอ
อ้าว งั้นวิ่งค่ะนิกกี้เราวิ่งไปขอบแมปไกลๆกัน
ใช่
เธอฆาตกรถือมีด
สัญลักษณ์ใครอ่ะ
ของฉัน
ของฉัน
เบดเมนอยู่บ้านใหญ่ไม่ต้องวิ่งมากระท่อม
เขาเจอฉันว่ะ
โอเคฉันปั่นไฟ
นี่นิกกี้โชว์จุกเลย
อ่ะอีอ่ะอีอ่ะ
เธอไปเธอ ยัง
มันยังไม่ปาอ่ะอีอ่ะอีอ่ะมันปาแล้วอีอ่ะ โอ้ยอีดอกอ่ะอีอ่ะ
มันหลอกไฟเธอเขาหลอกไฟเท่านั้น
อ่ะอีอ่ะ อุ้ยเธอฉันจะคิดว่า
ถ้าคิดเธอยังไม่เจ็บเลยเธอ
อ่ะอ่ะอีอ่ะอีอ่ะ
อยากให้มันปาได้ไหม
มึง
ฉันไม่ได้รำคาญ killer ฉันรำคาญ
อ่ะ อ่ะอีอ่ะอีอ่ะอีดอกนี้ปั่นไฟอ่ะ
<laughs> ปั่นโยน
อ่ะเป็นไงล่ะสมน้ำหน้า
แม่งเลยนี่ ไปทำดั้งใหม่นะเธอ
อุ้ยอย่าปาอย่าปาหนูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แบบนี้ตัวบนล่างตัวมอง
มีคนวิ่งผ่านฉาก
พวกมึงตายแน่อ่ะอีอ่ะอีอ่ะอย่าเบียดเบียน
เอาสิ จังหวะเธอวิ่ง เบียดเบียนบ้านใหญ่เหรอลงเหล็กเหรอ
อุ้ยมันถือไม้มาแล้ว
ใช่ใช่
อ่ะอ่ะ
ฉันเก่า บูนมาเสก
เบียดเบียนบ้านใหญ่ตายแน่ฉัน
พี่นิกกี้จุกอยู่ไหน
จุกอยู่ข้างบ้านใหญ่
บ้านใหญ่
มันเติมมันเติม
เครื่องตรง
ไป
บ้านใหญ่ใกล้เสร็จแล้ว
มันยุบแล้วยุบแล้ว
อ้าอย่าทำดูอ่ะอย่า
อะไรไม่หยุดเลย
ประตู
เธอมันแค้นเธอนั่นน่ะ
ได้เครื่องนี้แล้ว
อ่ะอีอ่ะอีอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ได้เครื่อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตอนนี้เธอโดน
พี่นิกกี้อยู่ไหนผมไปช่วย
โอ้
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มันกด F ไม่ได้
มันกดเดี๋ยวไม่ได้
หลุดนะหลุดนะ
ตรงไหนพี่นิกกี้
ว้ายว้ายว้ายอุ้ยเหี้ย
เดี๋ยวมา
ข้างหลังวิ่งไปข้างหลังวิ่งไปข้างหลัง
ขอโทษ โอ้ย
ว้าวไม่ทันแล้ว
นู่นน่ะ
ไกลมาก
ฉันเหนื่อยมากนะ
เหนื่อยกับการจุกเหรอ
<laughs> ใช่
การอีอาอีอา
เออหายใจไม่ทันละ
เธอได้ต้องสามเครื่องนะเว้ย
เออ
ตอนนี้แหละ
โอ้โห
ตอนนี้แหละ killer
มีใครมี Borrowed Time ไหมเนี่ย
ฉัน
อย่าเฝ้านะอย่าเฝ้านะ
ผม ผมมี
อย่าทำแบบนี้นะ
ผมมีแฟด ผมมีแฟด
โอป้าโอป้าไม่นะโอป้า
สู้บอ
จูบเป็นเพื่อนหนูเลย ชิบหายแล้ว
หายแล้วเข้าแล้ว
มาพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนมา
นี่
เดี๋ยวรอ
ผมจะเปิดแฟลช
อยู่ต้นไม้
กำลังวิ่งไปเธอ
พี่ก็
นี่อยู่ต้นไม้เนี่ย
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
มาพร้อมกันสิทุกคน
นี่ไงกำลังวิ่งไปเธอเห็นปะเนี่ย
เขาปิดไฟเขาปิดไฟเขาปิดไฟ
โซเล่เหรอ
อ๋อ
ปอเดินเข้ามาแล้วก็มันปิดไฟมันปิดไฟปอนั่นไงดึงคนนึง
มันปิดได้ด้วยเหรอ
บังบังบัง
บังแล้วบังแล้วเพื่อน เฮีย
มัน
บังไม่ทันเธอ
หัวอันติ
อุ้ยอุ้ย
บล็อกไหมบล็อกกันคนละทีไหมหลุดนะน่ะไม่หลุดว่ะเสาใกล้
ถอนเสาถอนเสา
ถอนเสาไม่ได้ต้องช้อนหลัง
ไม่มีอะ
ต้องช้อนต้องช้อน
เก็บสัญลักษณ์มันจะหายไหมวะ
มันเอาผมมันเอาผม
ไปช้อนละ
โอเค
ปอวิ่งลายนู้น
มันกลับมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
วิ่งออกลายซ้ายวิ่งไปลายปอ
พอมีปาดเดียว
รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ยมึงอย่าตีกูดิ
เอา <laughs>
ต้องลงเอา killer ไม่ให้มีการห้าม killer ไม่ให้ตีด้วย
เบ็ดเม้นอยู่บ้านใหญ่ว่ะ ขอฮิวตัวเองก่อน
ต้องลากไปเล่นกระท่อมอ่ะ
ไม่นะ
เจอเธอเหรอ
ผมปั่นบ้านเล็กนะ
ใครเห็นปอใครเห็นปอก็วิ่งหนีด้วยนะ
ทำไมเธอไม่ทำ เธอไม่ regroup กันน่ะสองคนน่ะ
ใครเห็นปอก็วิ่งหนีด้วยนะ
สองคนน่ะ
พี่นิกกี้พี่บอมา
อ่า โอเคปอไปปอไปเดี๋ยวฉันจัดการเอง
ยังไม่หิวเลยยังไม่หิวเลย
โอเค
นี่แน่อ่ะอีอ่ะฉันขอโทษ เนี่ยเรียกของตกเลย
นิกกี้ระวัง มันตาบอดมันตาบอด มันไม่ตาบอดเหรอ
ช่วยด้วย
อุตส่าห์รอดแล้วเชียร์
พวกนี้นั่นแหละจุกผีมาใส่หนู
เย้ ขีด
ฉันไม่รู้ว่าเธออยู่กระท่อมนี่
มีคนมีวัยรุ่นสองขีดด้วยเนี่ย
ฉันบอกว่าใครเห็นฉันให้วิ่งหนีไป
ทำไมมันโดนแฟลชแล้วมันไม่ตาบอดอ่ะ
เอาตาบอดมาหรือเปล่าหรือว่ามันไม่โดน
เขาใส่แว่นไง
เขาเสร็จแล้ว
<laughs> มันใส่แว่นเหรอ มันโดนจังๆสองทีมันไม่ตาบอด
เนี่ยเฝ้าฉันอีกแล้วอ่ะงงมากเลยคนอื่นเยอะแยะปะในเกมนี้เล่น4 คนนะฮัลโหล
ต้องช่วยอ่ะ
เพื่อนสาว
ไม่มีคนบังให้ฉัน
ผีอยู่ตรงนั้น
เออฉันเห็น
เธอเข้ามาแล้วเธอก็ยกเลย
เดี๋ยวดิใจเย็นกำลังไป
อุ๊ยฉันลืมเอายกไวมา
อุ้ยเปิดไฟแล้ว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 
ฉันลืมเอายกไว ถึงว่าล่ะเมื่อกี้ฉันไอ้นี่
ปอเดี๋ยวฉันบอกเข้า
ไปไหนแล้ว
เฮ้ยปอไม่นะ ปอเดี๋ยวฉันบังหลัง อย่าทำเพื่อนอย่าทำเพื่อน อุ้ยปอบังไม่ทัน
เดี๋ยวผมจุ่มเครื่องรอ
ปอคานมาไหม
ไม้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 
เข้าไหม
นิกกี้หนีไปนิกกี้หนีไป
นิกกี้ฉีกไปนิกกี้ฉีกไปนิกกี้ฉีกไป
หนูจะล้มว่ะ
พี่นิกกี้เดี๋ยวบล็อกให้เดี๋ยวผมบล็อกให้
บล็อกต่อเลยบล็อกต่อเลยครบครบอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยมัน
อ้อ
วิ่งไวมาก
โอ้เขาฟาดหน้าฉันแหกเลย
มันวิ่งไวมากรู้เลย
อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้
ทางหลังมีปะ สวยค่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
เออ
ไปพี่นิกกี้ผมบล็อกให้
เธอ save หลังฉันหน่อยเอ้ยเขากลับไปเอาไอ้ปอ
ทำไมไหลเสร็จวะ
ครับไม่ไม่ไม่ไล่พี่ต่อไล่พี่ต่อ
ไม่กลับไม่กลับฮิวแล้วนี่ฮิวอยู่
หายแล้ว
ไม่เอาพี่แล้วเฮ้ยเอาพี่ต่อพี่ต่อ
เอาแล้วเกิดการสับสนกันเกิดขึ้น เขาปั่นไฟแล้วนะเธอ
นี่เน่ ไล่แต่ฉันนะ
แต่ฉันเซฟได้
เครื่องบ้านเล็ก
ไหนอยู่ไหน
80
เครื่องข้างหน้า
บ้านเล็ก 80
นิกกี้เธออยู่ไหนฉันกำลังจะไปหาเธอ ฉันเป็นแมงมุมอะไร
พี่อยู่ตรงนี้
โอเคตรงนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลซะเหลือเกินตรงไหนวะนะ
ตรงนี้แมทอะไรสักอย่างวะ
LT
แมทเทพแมทเทพ
แอเทพ
ตอน 25%
แมทเทพแมทเทพพี่นิกกี้อยู่แมทเทพ
โอเคเจอละ อยู่ขวาล่าง
ฉันล้มแล้วทุกคนลา
อย่าฉีก
ที่อยู่แทงน้ำมาช่วยพี่ปัน
ก่อน
ไม้ใช้ยัง
ที่อยู่แทงน้ำ
ใช้แล้วด้วย
บล็อกได้ไหมบล็อกได้ไหม
โอ้ใกล้หรือเปล่า
ไม่ใกล้ไม่ใกล้
ฮุกไกลฮุกไกล
โอ้
มันไปฮุกไหนอ่ะ
ฮูบนภูเขา เออ ตายสู่ขิตอีกแล้วบอกเลย
วิ่งติด
<laughs>
อีเกาหลีเนี่ยเอาแต่ฉันคนเดียว เขายืนไหม
มันไป
99ก่อนนะปอ99ก่อนนะ
ไม่
อ่าฮะอ่าฮะเดี๋ยวแล้ว
เติมเติม
แป๊บนึงนะ
กลับมาละ
น้องก้าไม่มีบอลโลไทม์
ไม่มีบอส
หนูไม่เข้าตู้ก่อนเหรอ
มันหายไปไหน
ไม่มีบอลลำโท
ต้องให้ปอมา
มันโผล่
แป๊บนึง99ก่อน
ติดเลยไหมถ้างั้นนะ
ไม่ติดไม่ติดพอช่วย
ติดเลยติดเลยก็ได้
โกโนวันเหรอ
ปุ๊บแล้วก็มาจุด พอไป น้องก้าน้องก้าเอ้าเข้าตู้ทำไม
รอมัน
ไม่อย่าดิ้นอย่าดิ้น
มารวงมารอ
กล้าออกมา กล้าออก
มาแล้วมันจะยิงพี่แล้ว
กล้ายกกล้ายก
เอา เร็วเร็วเร็ว
ปอออก
ไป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 
ปอ
โอ้
ตัดดาบ
อ๋อมีลูกเองมีลูกเองมีลูกเอง
ไปจุดปอจำที่จุดได้ไหม
ไปจุดเลยพี่มีลูกเองมีแทงหลัง
ได้ดิ
พี่มีทั้งลูกเองและแทงหลัง
โอ้โอ้
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยหน้าประตูพอดีหน้า
พี่เดี่ยวหนีไปไกลพี่เดี่ยวหนีไปไกล
เดี๋ยวผมจุดผม มันไม่ใช่เครื่องนี้นี่หว่า
<coughs> นั่นแหละ
โอเค
กล้าไปประตูนั้นแหละกล้าไปประตูนั้นแหละ
ประตูตรงเครื่องติด เอาเฮีย มันมีไอ้นี่กั้นประตู
ก็
ชิบหายแล้วแต่เดี๋ยวตายแน่
โอ้
ทำไมวิ่งแบบนั้นน่ะ
ลงเบสเมนต์หาของก่อนนะ
ไม่ตามไม่ตามไม่ตาม
พี่เดี่ยวหยุดมันเห็นแล้วน่ะไม่ตามได้ไงโอ้ยปลามาแล้วมาแล้ว
ผมลง basement หาของนะ
ไปตรงนี้หนูใช้ไม้ไปแล้วจะไปแมสข้างหน้า
ได้เลย
นั่นแหละไป นั่นแหละไป
ไปค่ะไป
มาไหมเนี่ย
เจอ safe zone จ้า
อ่ะอีอ่ะอีอ่ะอีอ่ะ
รอ อยู่ นะ
เจอ safe zone เจอ safe zone
อ่ะอีอ่ะ
<laughs>
เจอ safe zone เจอ safe zone
อ่ะอีอุ้ยดู
เปิดประตูได้เปิดประตูได้
ได้อีกสองที
ใช้เดียวประตูแทงน้ำนะ
รู้เรื่อง
มาผมบล็อกให้
ไม่ อุ้ยบนได้กว้างทีเนี้ย ระวัง นั่นว่าแล้ว ทีเดียว
ลงตรงไหน
อ่ะนั่น
โอ้ยไกลมาก
ต้องออกแล้ว ออกแล้ว
มีลูกเอง
ประตูตรงไหนอ่ะ
อุ้ยไม่มีไอ้นี่ไม่ได้ใช้
แทงน้ำแทงน้ำวิ่งมาหลังบ้านใหญ่
นั่นแหละนั่นแหละ
อะไรแขวนแล้วจ้า เบอร์อะไรหรือเปล่า
เขาปล่อยเขาปล่อย
หลุดไหมที่
มันจะหลุด
เออไป
เออวิ่งมา
ไปไป
อยู่
วิ่งมา
เร็วๆ
ไหนอยู่ไหน
นี่อยู่โซนล่างเลย
บล็อกให้บล็อกให้
อยู่กระท่อมกระท่อมวิ่งมากระท่อมเด็กๆ มาบล็อกหน่อยแล้วอ่ะอีอ่ะอีอ่ะ
เข้าตรงไหน
นู่นไงกระท่อมนู่น
มีตายากมีตายาก มาเอาประตูไม่ใช่ ล้มล้มล้มไม้ก่อนพี่เดียวอย่างงกไม่ใช่ประตูนี้ วนวนแล้วล้มล้มก่อนล้มก่อน
วิ่งไปข้างหน้าวิ่งไปข้างหน้า
บอกว่าให้ล้ม
ได้อยู่มีตายากอยู่
บอกว่าให้ล้มมาแล้วมาแล้ว
วิ่งไปวิ่งไป
เอา
โอ้
นอนไหมนอนไหมนอนไหม
บอกว่า เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อนมีลูกเองมีลูกเองแอบก่อนสองคนแอบ
มีลูกเอง มีลูกเอง มีลูกเองมีนอนไม้
มันเก็บมีด
ใช่ แล้ว
เอา
โอ้ย
เดี๋ยวเธอ
มันไม่โดน
มันต้องให้ขึ้นบ่าก่อน
ไปวิ่ง
ไปไป รอสองก็ยังดีวะทุกคนไป
ไปไปวิ่งไป
อีก้าล้ม นั่น
โอ้ย
โอ๊ย เอ้ยแม่งเอ้ย
อดได้แต้ม20,000
ตัวนี้ไม่มีลุกเองอ่ะ
มีนะไง ไม่ทันแล้ว
อ๋อผมมีเออใช่
<laughs> รอดไหมอ่ะ
ไม่รอดไม่รอด
กาดิน ไม่ได้
ดิ้นตรงเก่าย่อรอย่อรอ
ไม่ได้กระจกเลย